เอ้ยยะ ไอ้ยะ แจกใบ ขนลุกแล้ว ล้านหนึ่งหายไปแล้ว เละ <laughs> ทำไมมันรู้สึกวิววิวยังไงไม่รู้วะ ทำไมเราไม่ตีล่อก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขออีกสักทีนึง อารมณ์ชั่ววูบปะ แล้วเมื่อกี้ผมรีไปแล้วด้วยปะ อ๋อผมรีชุด อุ้ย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  ไม่ดีนะไม่ดีนะ โหแล้วตังจะหมดแล้วอะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย ไม่ทันทำอะไรเลยตังจะหมดแล้ว ตังจะหมดแล้ว เชี่ยแล้วมันติดหมดเลย ขนลุกแหละ เฮ้ย yes เมื่อกี้มันไม่ติดทำไมเมื่อกี้มันไม่ติด ขออนุญาตแอคครับ พอแล้ว ขอบวก9หน่อย ครั้งต่อไปมันไปออก 15% บวก 800% no เดี๋ยวค่อยไปทำของตอน 90 เอาเลยก่อนนะครับ แสงนี่มันช่างสวยเหลือเกินนะ มันต้องมาแล้วปะ คือความคนไทยอ่ะ <laughs> คือเมื่อกี้ผม ใช้เสียงไม่ได้นะคือถ้าผมมีเสียงนี่แฟนผมน่าจะลุกมาแล้วก็กระโดดถีบขาคู่ใส่ผมนะครับแค่วันนั้น ครับอะไรสักอย่างแล้วได้ ไอ้นั่นน่ะ มันต้องมาแหละ <laughs> มันต้องเสีย250เพชรว่ะจังหวะเนี้ย ทุกคน คือมันต้องเสีย <laughs> ก็คือผมไม่สามารถบอกได้นะว่ามัน ทำยังไงแต่ว่า เวลาผมจะทำของผมทำประมาณเนี้ย แล้วกันเนาะผมทำประมาณนี้คือมันอาจจะฟุกก็ได้นะทุกคน ทำไมมันดูง่ายจังครับ ทำไมมันถึงข้ามขั้นจาก5ไป7ล่ะครับ ใบสีทองนะเมื่อกี้